ทุกคนเห็นไหม นี่ อันนี้คือรูของลูกเห็บนะคะ นี่
จากการห่างหายไปนานของนิดนะคะ หลายคนก็คงยังไม่ทราบนะคะว่านิดมีใบขับขี่แล้วค่ะทุกคน วันนี้การไปสวนของเราก็จะแตกต่างจากปกติไปนะคะ ซึ่งปกติแล้วเราจะต้องปั่นจักรยานผ่านความหนาวไปที่สวนนะคะ แต่ปีนี้เราไม่ต้องปั่นจักรยานแล้วค่ะทุกคน นิดมีใบขับขี่แล้วนะคะ ไปกันค่ะ เป็นความภูมิใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนิดจะพาทุกคนขับไปแล้วก็ดูเส้นทางจากบ้านไปถึงสวนนะคะ ว่านิดต้องผ่านไร่องุ่นผ่านสวนผ่านอะไรบ้างนะคะ ก็ไม่ได้ใกล้แต่ว่าก็ไม่ได้ไกลนะคะ ถ้าเดินก็ เหนื่อยอยู่นะคะ แต่ถ้าปั่นจักรยานก็ดีขึ้นค่ะ แต่วันนี้เรามีใบขับขี่แล้วค่ะ นิดภูมิใจมากๆ เพราะว่านิดสอบใบขับขี่สวิตผ่านใน 3 เดือนเลยนะคะ ทั้งข้อเขียนแล้วก็สอบขับนะคะ ก็ถือว่ายากมากๆ ท้าทายสุดๆ แต่เราก็ผ่านมันมาได้แล้วก็ได้มาครอบครองแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสวนกันเลยดีกว่าค่ะ ปีนี้อากาศก็ค่อนข้างจะหนาวนะคะ แต่ว่าหิมะไม่ค่อยเยอะค่ะ หิมะตกแค่ไม่กี่ครั้งเองนะคะ ที่พื้นข้างล่างนะคะ ส่วนมากจะตกบนภูเขาเนาะ มาถึงแล้วค่ะ นิดมองไปเห็นสวนข้างหน้าก็โอ้ย รู้สึกว่าเราคง เจองานหนักงานใหญ่แล้วล่ะค่ะ อันดับแรกนะคะ นิดจะเปลี่ยนรองเท้าก่อน เพราะว่านิดไม่สามารถใส่รองเท้าส้นหนาๆแบบนี้ขับรถได้นะคะ นิดยังไม่ถนัดนะคะ ก็ต้องใส่รองเท้าปกติขับรถมานะคะ แล้วก็จะมาเปลี่ยนรองเท้าทำงานกันค่ะ ไปกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่ปี 2567 นะคะ หรือว่าปี 2024 นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะนิดจะพาทุกคนมาดูสวนผักของเราค่ะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ ปีที่แล้วนิดก็ทำสวนได้ไม่เต็มที่ เพราะว่านิดทำงานนอกบ้านด้วยเนาะ ส่วนปีนี้กะว่าจะกลับมาทำสวนอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็อาจจะทำคลิปเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็หวังว่าทุกคนยังจะรอกันอยู่ แล้วก็หวังว่ายังจะให้กำลังใจนิดเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนตอนนี้นิดมาถึงหน้าสวนแล้วนะคะ สิ่งแรกที่เห็นก็คือหญ้าเยอะมาก เยอะขนาดที่แบบว่าโอ้น่าจะใช้เวลาเป็นเดือนนะคะ ถึงจะทำความสะอาดทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงเนาะไปค่ะ เดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบข้างนะคะ ก่อนหน้านี้หนาวมากค่ะนิดว่าจะมาทำตั้งแต่หลายวันแล้วแหละ แต่ว่าหนาวมาก ก็เลยยังไม่มานะคะ วันนี้มีแดดดู ส่วนเพื่อนบ้านนะคะรกมาก ตรงกลางก็ไม่มีอะไรนะคะ ส่วนของนิดมีแค่นี้ค่ะอุโมงค์เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูความเสียหายตรงนี้เนาะว่ามีอะไรเสียหายไปบ้าง แต่นี่จะอัปเดตฝั่งนี้ก่อนค่ะ เมื่อปี 2021 นะคะ มีกฎหมายออกมาใหม่ว่า ห้ามติดตั้งกรีนเฮาส์หรือว่าสิ่งก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในเขตพื้นที่ ที่เป็นพื้นที่สำหรับ การเกษตรแบบนี้นะคะ อนุญาตแค่เฉพาะ คนที่มีใบอนุญาตเท่านั้นนะคะ ถึงจะติดตั้งกรีนเฮาส์ได้นะคะ เมื่อก่อนมันจะมี เหมือน คอนเทนเนอร์นะคะ ใหญ่มากอยู่ตรงนี้เขาไว้เก็บของเนาะ แล้วก็ส่วนของเพื่อนบ้านตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนตรงนี้แกจะมี greenhouse เล็กๆเนาะ ไว้เพาะพันธุ์ผักอะไรของแกนะคะ แต่ก็เอาออกไปแล้ว เพราะว่าไม่ได้รับอนุญาตนะคะ ส่วนของนิดได้รับอนุญาตนะคะ เพราะว่านิดขออนุญาต ติดตั้งถูกกฎหมายนะคะ แล้วก็เสียภาษีตั้งเป็นบริษัทนะคะ แต่ว่าดูสภาพแล้วก็ โอ้ยพังไปเยอะเลยค่ะทุกคน เพราะว่าลมแรงนะคะ ลมแรงอากาศหนาวก็หนาวมากเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูอัปเดตกันว่าจะเป็นยังไง ตรงนี้เป็นซุ้มฟักแม้วของเรานะคะ ดู โอ้ย เถาวัลย์นี่ก็คือ พร้อมจะขึ้นใหม่ได้ตลอดเวลานะคะ ต้องกำจัดตลอดเลย เพราะว่านี่ทำแบบปลอดสารนะคะ ดูหญ้าทุกคนตรงนี้เป็นแปลงพริกนะคะ ขอกำลังใจด้วยค่ะ ขอกำลังใจให้นิดด้วย ดูสภาพแล้วน่าจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดต greenhouse นะคะ ว่าพังไป มากน้อยแค่ไหนนะคะ นี่ติดตั้งเมื่อปี 2019 หรือ 20 ไม่แน่ใจลืมแล้ว แล้วทีเนี้ยก็คือด้วยความว่าเราอยู่ระหว่างช่องเขานะคะภูเขาเยอะแล้วทีนี้ลมแรง ก็พังไปตามกาลเวลาค่ะ เดี๋ยวให้ดู ดูทุกคน สภาพนะคะ หลังคาก็ผุพังไปหมดแล้วค่ะ แค่ 3-4 ปีนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศที่นี่ค่อนข้างจะแปรปรวน แล้วก็ลมก็แรงแรงแบบแรงสุดๆนะคะ ไม่ใช่แบบแรงแบบธรรมดาเหมือนบ้านเราเนาะ เนี่ยค่ะ ให้ทุกคนดูสภาพนะคะ เดี๋ยวนี้จะมา พลิกฟื้นตรงนี้ให้กลับมาแบบ เป็นสวนผักที่แบบ สวยงามเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันไปด้วยกันแล้วก็ให้กำลังใจนิดด้วยนะ โอ้ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูอุโมงค์ผักใหญ่กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง อุโมงค์ผัก ไม่รู้เขาเรียกคนไทยเรียก greenhouse นะคะนี่เรียกว่าอุโมงค์ผักมีคนบอกว่าทำไมเรียกอุโมงค์ผักมันไม่ถูกแล้วก็ไม่รู้จะเรียกอะไรนะคะ ก็นี่ค่ะ นี่ greenhouse หรือว่าอุโมงค์พลาสติกที่เราไว้ปลูกผักนั่นเองนะคะ ตรงนี้นี่เคยปลูกผักบุ้งนานะคะ ก็ยังมีแปลง เป็นหลุมอยู่โอ้ สภาพทุกคน <laughs> ใครจะมาช่วยนิดถอนหญ้า ปีที่แล้วนิดไม่ได้ทำนะคะ ปีที่แล้วนิดไม่ได้ปลูก สภาพก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน ดู แค่เห็นตรงนี้ก็ท้อแล้วค่ะ มีหนูมาอยู่ด้วยทุกคนเนี่ย ดูนะคะ โอ้ นี่ เดี๋ยวจะขุดหนูนา <laughs> ดูสภาพ โอ้ เราคงใช้เวลาหลายวันเลยนะคะ ที่จะ ทำความสะอาดจุดนี้เนาะ ดูสวนคุณลุงสะอาดมาก แต่ของนี้ก็คือแบบนี่ค่ะ ฝั่งนี้ให้ดู
มาให้กำลังใจนิดด้วยค่ะ เดี๋ยวลุ้นไปด้วยกัน เพราะว่า นิดเองก็เป็นสวนเล็กๆนะคะ ไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะเหมือนคนอื่นเขาก็จะเป็นการทำด้วยสองมือของเราเองนี่แหละค่ะ อุโมงค์ก็สภาพดีอยู่นะคะ ทั้งๆที่นิดเปิดไว้นะ เปิดอุโมงค์ไว้ตลอดหน้าหนาวตลอดหน้าร้อนเลยก็คือลมเข้าตลอดนะคะ ก็ยังไม่เสียหายก็ยังดีอยู่เนาะ ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวให้มาดูฝั่งนี้แล้วกัน โอ้ ทุกคน เห็นมีผักเขียวๆอะไรด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูว่ามันมีผักอะไรนะ เหมือนมีคนเดินเข้ามาเลยค่ะ เหมือนรอยคนเดินเข้ามา ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า อาจจะเป็นเพราะหญ้ามันล้มหรือเปล่า ถ้าเป็นบ้านเรานี่คงจะกลัวงูนะคะ แต่ที่นี่คิดว่าไม่น่าจะ มีปัญหาอะไร ไม่น่าจะมีงูเนาะ ดู ปีนี้นิจจะไม่ปลูกถั่วฝักยาวนะคะ เพราะว่าถั่วฝักยาวจะออกฝักค่อนข้างจะเร็ว นั่นก็คือจะออกฝักช่วงประมาณเดือนกรกฎาสิงหานะคะ ช่วงนั้นนิจจะกลับไทยพอดีค่ะ เพราะว่านิจต้องกลับไทยทุกปีอยู่แล้วช่วงหน้าร้อนเนาะ ก็เป็นการกลับไปพักผ่อนกับ สามีนะคะ กับพ่อใหญ่แล้วก็ลูกนะคะ ก็เลยจะเป็นการทำสวนเพื่อให้มันเข้ากับบริบทชีวิตของเรานะคะ ก็เลยทำบ้างหยุดบ้างไปบ้าง ก็เลยต้องกะเวลาให้มัน พอดีกับครอบครัวเรานะคะ ทุกคนเดี๋ยวนี้จะให้ดูคะน้า คะน้าต้นนี้น่าจะเป็น อู้มันเป็นต้นใหญ่ค่ะทุกคน เป็นคะน้าต้นใหญ่เลยนะคะ นี่ แล้วมันล้มลงไปแล้วมันก็แตกแขนงขึ้นมา นี่เลยค่ะ มันเหี่ยวแบบนี้เพราะว่าโดนความเย็นนะคะ โดนความหนาว ถ้าสมมุติว่านิดปิดอุโมงค์ไว้มันก็คงจะใช้ได้นะทุกคน แต่ว่านิดเปิดไว้นะคะ นี่ โอ้ ดู ถ้าปิดไว้ก็คงได้เอาไปผัดนะ ช่วงนี้นิดลดน้ำหนักด้วย ช่วงนี้นิดออกกำลังกายนะคะ ควบคุมอาหาร ก็ ถ้ามันไม่เหี่ยวก็จะไปผัด แบบ อาหารคลีนไม่ต้องปรุงแบบ เข้มมาก เข้มข้นมากนะคะ ทุกคนปะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวนี้จะไปทำความสะอาด กรีนเฮาส์เล็กแล้วกันนะคะ ให้มันเข้าที่เข้าทางก่อน แล้วก็ค่อยไปใน step ถัดไปนะคะ ว่าเราจะทำอะไรเนาะ ไปค่ะ มาค่ะ ทุกคนเรามาเริ่มเก็บกันเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดี น่าจะเอาพวกเศษหลังคานี้เก็บออกไปก่อนนะคะ เพราะว่านี่คงต้องเอาไปทิ้งค่ะ คงใช้การไม่ได้แล้ว ปีที่แล้วนะคะ มีลูกเห็บลง หลังคาเราก็พังไปเพราะลูกเห็บเยอะมากนะคะ แต่พลาสติกตรงนู้นไม่พังเลยค่ะ ไม่มีรูไม่มีอะไรที่เสียหายเลยนะคะ แต่ ไอแผ่นเนี้ยค่ะ แผ่นโพลีเนี่ยนะคะ เป็นรูเสียหาย เนี่ยค่ะ ไม่รู้ทุกคนเห็นไหม นี่ อันนี้คือรูของลูกเห็บนะคะ นี่ ทุกคน นี่คือรูของลูกเห็บทั้งนั้นเลยนะคะ ก็คือ พังเสียหาย ในนี้คือ ผ้าที่นิดเอาไว้คลุม ต้นกล้าเวลาที่เขาเพิ่งจะ แตกยอดขึ้นมานะคะ ไว้คลุมต้นกล้าเวลาที่อากาศหนาวๆตอนคืน เดี๋ยวนิดขอทำงานกันนะคะ ทุกคนไว้มาดู before after กันแล้วกัน เพราะว่าถ้าถ่ายทอดทั้งหมดก็คือจะยาวมากนะคะ เดี๋ยวไปทำงานค่ะ ดูพลาสติกพวกนี้นะคะ เดี๋ยวนิดจะเอาพลาสติกพวกนี้ออกแล้วกัน เพราะว่านิดจะไม่เอาต้นกล้าผักมาเพาะที่นี่แล้วนะคะ ดูแลยากเพราะว่าอุโมงค์เราพังแล้วเนาะไม่สามารถที่จะเก็บความ อุ่นได้นะคะ นี่ คือจะเอาออกทั้งหมดเลย ครึ่งทางแล้วค่ะทุกคน ดูขยะ เหนื่อยอยู่นะ นี่ ครึ่งทางแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ เก็บขยะตรงนี้ออกไป ดูสัมภาระ มีเสื่อเอามาจากร้อยเอ็ดด้วยนะ นี่ ครึ่งทางแล้วค่ะ เดี๋ยวพัก กินน้ำกันก่อน เหนื่อย <sighs> พักเหนื่อยกันค่ะทุกคน นิดพกโปรตีนมาด้วย ช่วงนี้นิดควบคุมอาหารนะคะ ก็ กินน้อยลงเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เป็นช่วงที่นิดตามใจปากมากๆ กินกาแฟเย็นทุกวัน กาแฟเย็นนี่แบบใส่นมข้นหวานเยอะมาก น้ำตาลเยอะมากแบบหวานสุดๆเลยนะคะ แล้วก็กินเยอะ กินโปรตีน กินครัวซอง พิซซ่า สปาเกตตี้ เบอร์เกอร์ นี่กินแบบ แทบทุกวันนะคะ ไม่มีการแบบมี limit ไม่มีการแบบควบคุมอาหารเลย แล้วก็น้ำหนักขึ้นไป 60 61 โอ้ แล้วทีเนี้ยนี่สูงแค่ 165 ใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยเสื้อผ้าก็ ใส่แล้วรู้สึกว่าอึดอัด รู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวแล้ว ต้องทำอะไรสักอย่างนะคะ นี่ก็เริ่มมาได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วค่ะทุกคน นิดออกกำลังกายทุกวัน ออกมาวิ่งนะคะ ทุกวัน แล้วก็ควบคุมอาหาร ไม่ได้กินแบบอาหารคลีน 100% นะคะ แต่เลือกกินเป็นผัก เป็น โปรตีนซะมากกว่า แล้วก็ข้าวก็เปลี่ยนเป็นข้าวกล้องนะคะ วันก่อนนี่กินข้าวเหนียวหมูปิ้งอร่อยมาก แบบฟินสุดๆเลยนะคะ วันนี้ก็เมื่อเช้าก็กิน ข้าวกล้องนะคะ แล้วก็ปลานึ่ง แล้วก็ผักแล้วก็น้ำจิ้มนะคะ อันนี้คือโปรตีนเผื่อหิว ตอนนี้บ่าย 2นะคะ นี่มาตอนประมาณเที่ยง ตอนนี้บ่าย 2กว่าๆแล้วค่ะ เดี๋ยวขอจิบนิดนึง จริงๆก็ไม่ได้หิวหรอก แต่ว่าอยาก ความหิวความอยากไม่เหมือนกัน เหมือนกันไหม จริงๆท้องอิ่มอยู่ แต่ว่าอยากกิน อันนี้เป็นโปรตีนที่ไม่มีแต่ง ที่ไม่ได้แต่งรสอะไรเลยนะคะ ก็เป็นรสนมธรรมดา นี่ก็เอามาปั่น ใส่แอปเปิลนิดนึง ใส่นมนิดนึง จริงๆเขาต้องผสมน้ำเนาะ อร่อยกินง่ายค่ะ เป็นนมที่ไม่มี แลคโตนะคะ เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีแลคโตนะคะ เป็นสกัด แลคโตออกไปแล้วก็ มีความหวานนิดนึงไม่เยอะ ดูแล้วเราคงจะต้อง ใช้เวลาตรงนี้ เกือบเดือนนะคะ เพราะว่า เดือนหน้านี้ก็จะกลับไทยเนาะ จะเป็นช่วงหยุดของ เทศกาลคาร์นาวาลนะคะ ก็จะหยุดวันที่ 9 ถึงวันที่ 19 เนาะ ช่วงนั้นก็จะเป็นการไปเที่ยวกับครอบครัวนะคะ นี่ก็จะไป สเปนกันนะคะ ก็จองตั๋วอะไรเรียบร้อย แล้วก็หลังกลับจากสเปนนะคะ เราถึงจะได้กลับไทยกัน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้อง เร่งทำงานก่อนเวลานะคะ เพราะว่าช่วงนี้ยังเป็นช่วงหน้าหนาวอยู่ แล้วก็ หญ้าที่มันยังขึ้นไม่ได้ เพราะว่าอากาศหนาว เป็นช่วงที่มันอ่อนแอที่สุดนะคะ ที่เราจะสามารถถอนก็ง่าย ทำอะไรก็ง่าย เพราะว่ามันเรียกว่ามันตายก็ได้ค่ะ มันตายไปแล้ว รากมันก็ไม่ได้แข็งแรงเนาะ ถ้าสมมุติว่าเรารอไปจนอากาศอุ่นขึ้นมา มันก็จะขึ้นใหม่ รากมันก็จะแข็งแรง มันก็จะถอนยากนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องรีบถอน ต้องรีบทำนะคะ ไม่มีใครเลยค่ะ นั่งพูดอยู่คนเดียว เหนื่อย วันนี้เราคงจะได้ทำความสะอาดแค่กรีนเฮาส์เล็กนะคะ แล้วก็ พรุ่งนี้ค่อยมาต่ออุโมงค์ใหญ่แล้วกัน ช่วงนี้นี่ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ก็ เริ่มแรกก็60เลยนะคะ 60 ขึ้นไปหน่อยนึงเลยเกือบจะ 61 นะคะ ผ่านมา 2 อาทิตย์ที่นิดควบคุมอาหารออกกำลังกายนะคะ ก็ตอนนี้ 57 แล้วค่ะ ลดมา 3 กิโล สู้ต่อไปค่ะ ไปทำงานต่อกัน 3 ชั่วโมงกว่าๆค่ะทุกคน ได้เหงื่อเลยนะคะ วันนี้ออกกำลังกายเป็นในตัวค่ะ นี่แทนเสร็จแล้ว สะอาดสะอ้านเป็นระเบียบขึ้นมากนะคะสำหรับวันแรกของการเริ่มทำสวนของเรานะคะ นี่คือกระถางที่ปกตินี้จะเก็บข้างหลังกรีนเฮาส์เล็กเนาะก็เอาเข้ามาเก็บข้างในหมดนะคะ นี่จะเอาไว้เป็นที่เก็บของแล้วกัน ข้างในนี้นะคะ ไม่ได้เพาะเมล็ดพันธุ์แล้ว เมล็ดพันธุ์ก็น่าจะเพาะในบ้านแล้วค่อยเอามาปลูกเอานะคะ ดูยอดเขาตรงนู้น สวยเนาะ แดดก็เริ่มจะไม่มีแล้วค่ะ นี่ค่ะของก็ เก็บแบบนี้ ชาวสวนเนาะ ส่วนฝั่งนี้นี่ สะอาดแล้วค่ะ แต่หลังคาไม่มี นี่ค่ะ ลมเริ่มมาแล้วนะคะ เย็น อากาศเย็น อันนี้คือ ไม้ที่นิดเก็บไว้ทุกปีนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ เริ่มจะผุมันแล้ว นิดเก็บไว้เพื่อที่จะขึงเชือกให้ต้นพริกต้นมะเขือของเรานะคะ สะอาดสะอ้านแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยสักทีนะคะ ทุกคนผ่านไปเกือบ4 ชั่วโมงประมาณ4 ชั่วโมงนะคะ ที่นี่ต้องค่อยๆเก็บของออกนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดแล้วเก็บของเข้านะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ผ่านไปด้วยดีค่ะ ก็เป็นการเริ่มต้นทำสวนของปีนี้เนาะวันแรกของปีนี้นะคะ เรื่องการทำสวนเนาะพอดีคุณลุงข้างสวนข้างๆนะคะ แกก็มาทำความสะอาดเหมือนกันแกบอกอุ้ยฉันดีใจมากเลยที่เธอกลับมาทำสวนนะคะ จากปีที่แล้วที่นิดไม่ได้มาทำเลยทำก็นิดๆหน่อยๆนะคะ หน้าบ้านเนาะสวนนี้ไม่ได้มาเลยก็เลยกลายเป็นป่ารกร้างเขาก็คงดีใจที่นิดกลับมาทำความสะอาดสักทีนะคะ เพราะมันรกมากๆเลยเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนพามาทำความสะอาดเนาะส่วนพรุ่งนี้นี่จะเอาขยะไปทิ้งนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปด้วยไปทิ้งที่ เดชทรีนะคะ เป็นศูนย์ที่เขาไว้แยกขยะทิ้งขยะนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปด้วยแล้วกันนะคะ ส่วนวันนี้จะกลับบ้านแล้วค่ะ มันเริ่มจะหนาวมาแล้วลมมาแล้วนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย